สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับบีบีบารมีพ่อคูณนะครับ บายหลังขามสอนะครับ วันนี้นะครับ เรามีเหรียญนะครับ เหรียญพรปีใหม่นะครับ ปี 2537 นะครับ รุ่นพรปีใหม่ปี 2537 นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นิตยสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ จัดสร้างขึ้นในปี 2537 นะครับ เพื่อแจกในนิตยสารนะครับนะ จัดสร้างไม่เยอะนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้มีเนื้อเงิน เนื้อทองคำเนื้อนวะ และก็เนื้อทองแดงนะครับนะ จัดสร้างไม่เยอะนะครับจำนวนจัดสร้างอันนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับนะ วันนี้เรามาดูนะครับ เหรียญแท้นะครับ พระแท้เขาดูกันแบบไหนนะครับ รุ่นนี้มีเก๊ออกมาแล้วนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้เริ่มมีราคาขึ้นมานะครับนะ ราคาสนวนราคาอยู่ที่ 200 ถึง 400 บาทนะครับนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ความสวยนะครับนะ รุ่นไหนเหรียญไหนออกลุ้งเยอะๆนะครับ ออกลุ้งเยอะๆก็จะแพงหน่อยนะครับ อยู่ที่ความสวยนะครับนะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากนะครับ เหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากนะครับ เก๊ออกมาแล้วนะครับ เก๊ถอดพิมพ์ออกมาแล้วนะครับนะ เราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวขอซูมก่อนนะ นี่นะครับนะ อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ให้ดูที่คำว่าปลอดภัยนะครับนะ ให้ดูคำว่าปลอดภัยนะครับ สระอะนะครับ สระอะตรงเหนือพอสำเภานี้นะครับนะ สระอะจะมีหางแทงขึ้นมาบนมือหลวงพ่อนะครับ จะมีหางแทงขึ้นมาหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูชัดๆนะครับ ผมเช็ดกล้องก่อนนะครับแป๊บนี่นะครับ นี่นะครับนะ นี่นะฮะตรง ไม้หันอากาศนี่นะครับตรงปลายไม้หันอากาศนะครับจะมีเส้นเสาอากาศแทงไปที่นิ้ว นางหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับนะ ดูเหรียญนี้ที่มีไหม เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนะ นี่นะครับนะ ชัดเจนนะครับอันดับที่2นะครับอันดับที่2ให้ดูที่ อักขระนะตัวนี้นะครับ อักขระนะตัวนี้นะครับจะมีเส้นซ้อนบริเวณหัวนะครับแต่บางเหรียญมีเต็มเลยนะครับบางเหรียญนี่มีทั่วเลยนะครับแต่บางองค์ก็มีเฉพาะตรงหัวนี้กับหางนี้เท่านั้นนะครับจะมีเส้นซ้อนด้านล่างนะครับเป็นเส้นเหมือนเส้นขนมจีนนะฮะ นี่นะครับนะ นี่นะครับ จะมีเส้นซ้อนนะครับ จะมีเส้นซ้อนนะครับเนื้อซ้อนเกินขึ้นมาแบบนี้นะครับนะ พักเก๊ยังถอดไม่ติดนะครับนะ ดูเหรียญนี้นะครับ ดูเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับนะ ชัดเจนนะครับ จะมีเส้นซ้อนแบบนี้ทุกองค์นะครับนะ อันดับที่3ครับ อันดับที่3ให้ดูบริเวณที่ขอบนะครับ บริเวณ 11 นาฬิกานะครับ 11 นาฬิกานะครับจะมีเนื้อเกินบริเวณกระหนกตรงนี้นะครับนะ ให้ดูระหว่างตัวหนอนเนี่ยฮะ ให้ดูระหว่างตัวหนอนเนี่ยจะมีเนื้อเกินบริเวณขอบเหรียญนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับมี2จุดนะครับคือขีด แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ขีดนะครับนะ ให้ดูบริเวณนี้นะครับ บริเวณกระหนกนี้ครับ ดูนะครับ นี่นะครับนะ นี่ครับเนื้อเกินนะครับนะมี2จุดนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ มี2จุดนะครับ2วรรคนะครับ ดูเหรียญนี้นะครับ จะมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับนะ ชัดเจนนะครับนะฮะ นี่ฮะ ชัดเจนนะครับ อันดับที่4ครับอันดับที่4นะครับให้พลิกไปด้านหลังนะครับ ให้พลิกไปด้านหลังนะครับให้ดูที่โค้ดนะครับ ให้ดูที่โค้ดนะครับโค้ดจะตอกที่ขวามือของยันนะครับ โค้ดที่จะตอกที่ขวามือของยันนะครับโค้ดจะเป็นตัวสอสารานะครับนะ ที่ย่อมาจากนิตยสารศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับนะ ให้ดูนะครับ เป็นโค้ดต่อคมชัดนะครับ โค้ดต่อคมชัดนะครับ นี่ฮะแต่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ขอบวงกลม จะติดแค่ครึ่งเดียวนะครับนะนี่ฮะ เวียนสอสลาแบบนี้นะครับนะ โค้ดเนี่ย ผมว่ามีหลายตัวนะครับนะ ให้พลิกตรงที่เป็นโค้ดตอกไว้ก่อนนะครับตอกตรงเป็นสอสลาไว้ก่อนนะครับนะ นี่นะครับนะ โค้ดตอกมีหลายตัวนะครับเดี๋ยววันหลังจะเอามาให้แยกให้ดูนะครับนะ อันดับที่5นะครับอันดับที่5ให้ดูที่ตัวหนังสือนะครับ ให้ดูที่ตัวหนังสือนะครับ เกิดจากการแกะบล็อกนะครับทำให้ตัวหนังสือนี้แตกนะครับนี่ฮะ แตกเป็นปกตินะครับตรงลายเซ็นหลวงพ่อคูณปริสุทโธนี่นะครับ นี่คือลายเซ็นหลวงพ่อคูณนะครับลายมือหลวงพ่อคูณนะครับนะ จะมีเส้นแตกเป็น2เส้นตลอดเลยนะครับนะ นี่นะครับนะ นี่นะครับ แตกเป็น2เส้นนะครับ อักขระแต่ละตัวตัวอักษรตัวละตัวนะครับจะแตกเป็น2เส้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับนะ นี่นะครับ เดี๋ยว ไม่ชัดเลย นี่ นี่นะจะแตกเป็น2เส้นนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ดูเหรียญนี้นะครับนะ ดูเหรียญนี้นะครับนะ สักครู่นะครับนี่ไม่ต้องส่องก็เห็นนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ไม่ต้องส่องก็เห็นแล้วครับนี่ฮะ นี่ฮะบริเวณนี้นะครับเนี่ย ตรงคำว่าคูณปริสุทโธนี่นะครับตัวอักษรจะเป็น2เส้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 นนะครับ นี่นะครับ อันดับที่6นะครับ อันดับที่6นะครับให้ดูบริเวณ นี้นะครับขอบนี้นะครับ ขอบโดยรอบนะครับ จะมีเหมือนเส้นรัศมีนะครับเส้นรัศมีแทงขึ้นไปหาขอบเหรียญนะครับ เส้นรัศมีนะครับเกิดจากการแรงกดปั๊มนะครับแรงกดปั๊มเป็น เกิดปฏิกิริยานะครับ ของโลหะนะครับทำให้เป็นเส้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 นนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหชัดเจนนะครับนี่ฮะ เป็นเส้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 นไปนะครับนะ นี่ แรงกดปั๊มนะครับทำให้เกิดแบบนี้นะครับนะ แรงปั๊มนะครับ นี่ฮะ จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับทั่วเหรียญนะครับ รอบนะครับรอบเฉพาะรอบขอบนี้นะครับเนี่ย รอบขอบนี้เท่านั้นนะครับเป็นนะครับนะ นี่ เห็นไหมเอ่ย จะซูมเห็นไหมเอ่ย นี่ครับเห็นอยู่ดีนะครับนะ นี่นะครับนะ นี่ฮะ เขาเรียกเส้นรัศมีของเหรียญนะครับ รัศมีของเหรียญนะครับ เกิดปฏิกิริยาแรงปั๊มนะครับทำให้เกิดแบบนี้นะครับนะ อันดับที่7ครับอันดับที่7คือจุดจ่ายตังของเรานะครับ อันดับที่7คือจุดจ่ายตังของเรานะครับ ให้พลิกหลวงพ่อไปด้านซ้ายนะครับ ให้พลิกหลวงพ่อไปด้านซ้ายนะครับให้ดูบริเวณขอบตัดบริเวณนี้นะครับนี่นะครับ หยักที่2นะครับหยักที่2ก็หยักที่3นะครับ อันนี้หยักที่1หยักที่2หยักที่3นะครับให้ดู2กับ3นะครับ2กับ3จะเป็นลักษณะเหมือนทิวเขาอะครับ ทิวเขาอะครับตัดขาดวืบ แล้วก็ยักลงแล้วก็วืบมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับนะ นี่นะครับสมมติว่า นี่นะครับ นี่นะครับนะ ขอบแบบนี้นะครับนะ ขอบแบบนี้อันนี้คือหยักที่1นะครับสมมุตินะครับอันนี้คือหยักที่1อันนี้คือหยักที่2นะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นหยักที่3ไปนะครับอันนี้ปล่อยมันนะครับ มันจะเพี้ยนขึ้นมาแบบนี้ครับ มาวีดมางี้นะครับขอบตัดนะครับ แล้วก็ยักลงงี้ครับยักลงตรงขอบตัด ตอบ ขอบขยักที่2เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะยืบขึ้นมาใหม่ครับ ยืบขึ้นมาใหม่จะถึง นี่ครับจะเป็นเหมือนทิวเขาแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ รอยตัดนะครับ อันนี้จะเป็นรอยตัดนะครับ รอยตัดรอยตัดรอยตัดนะครับ อันนี้จะเป็นรอยฉีกนะครับ รอยฉีกของเหรียญนะครับนะ นี่ฮะ บริเวณนี้ฮะ ดูนะครับ ดูนะฮะ นี่ครับนะ เป็นเหมือนทิวเขานะครับนะ โอ้โหชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับเดี๋ยวดูเหรียญนี้นะครับ ดูเหรียญนี้นะครับ ไม่ชัดนี่ครับ นี่ครับนะ จะเป็นแบบนี้นะครับนะ เป็นเหมือนทิวเขาสองลูกนะครับนะนี่ครับนะ โอ้ไม่ชัดเลย นี่ครับโอเคครับชัดเจนครับ จบนะครับ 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 จบนะครับกับเหรียญพรปีใหม่นะครับ พรปีใหม่นิตยสารศักดิ์สิทธิ์จัดสร้างนะครับปี 2537 นะครับนะ หลวงพ่อคูณปลุกเสกณวัดบ้านไร่นะครับ ปลุกเสกยาวนานกว่า2ชั่วโมงเต็มนะครับนะ เหรียญรุ่นนี้จึงมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับตามนิตยสารศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ นิตยสารศักดิ์สิทธิ์ ทำแจกสมาชิกนะครับนะ รุ่นนี้จึงทำให้แบบ ตอนนี้มีประสบการณ์มากมายนะครับเหรียญรุ่นนี้จึงมีเกิดมีราคาขึ้นมานะครับนะ จึงมีการทำเก๊นะครับ เก๊แต่ยังไม่เหมือนนะครับตอนนี้ยังไม่เนียนนะครับยังออกแบบ เบอร์บวมๆอยู่นะครับเป็นเก๊ถอดนั่นเองนะครับนะ จบกันไปครับ จบกันไปนะครับกับเหรียญพรปีใหม่ปี 2537 นะครับนะ หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องบีบีบารมีพ่อคูณ by หรั่งขามสอด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ ชมคลิปใหม่ๆของเราทันใจนะครับผมนะ ขอบคุณครับ